ทุกคนเราจะบอกให้ฟังร้านเนี้ยเราเคยจะมารีวิวทุกคนมันประกาศขายแล้วค่ะเจ๊งไปแล้วทุกคนเขาประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ2 ไร่อะไรประมาณนี้นี่ก็ลำไยเวียดนามนะ ลำไยเวียดนามที่หากินยากลูกใหญ่อร่อยเลิศมากออกดอกเก่งมากที่เราเพาะได้สำเร็จ3 ต้นนะจำได้ไหมนี่ลำไย แล้วก็มีต้นลิ้นจี่ด้วยนะบ้านหลังเนี้ย เราเคยจะมารีวิวไงแล้วปรากฏจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังสนุกมากทุกคนนี่ เนี่ยใครจะซื้อบ้านหลังนี้ก็เดินเชิญค่ะมีต้นลำไยดูที่ลิ้นจี่เขาลูกสวยนะ ไปเดี๋ยวเมาให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเราอะโทรมาตอนนั้นมันเป็นร้านอาหารข้างในบ้านหลังนี้ทุกคนแล้วปรากฏไงรู้ไหม ปรากฏว่าสามีบอกว่ามาเลยมารีวิววันนั้นวันนี้เราก็มาข้างในก็เป็นร้านหรูมากตอนนั้นก็ยังเป็นร้านยังไม่ประกาศขายยังไม่เจ๊งไงปรากฏว่ามาถึงก็เห็นเมียเขาหน้าตาจะไม่ค่อยสู้ดีไม่ต้อนรับเขาก็แบบเอ้าเหรอผัวเขาอย่างนั้นเหรอเขาก็เลยโทรหาผัวปรากฏว่าได้ความว่าให้เรากลับไปก่อนไม่ให้รีวิวอะไรประมาณนี้ ว้ายมิกกี้เมาส์สวยมาก มิกกี้เมาส์สวย เนาะ มิกกี้เมาส์สวย เลิศไหมสวยอันนี้ออกดอกอันนี้ออกดอก ไป <laughs> ออกดอก สวย นะฮะนี่ บรรยากาศแบบว่า ผักตบชวามากๆทุกคนดูสิ ใช่ไหมแล้วเราก็ข้ามทางนี้ได้ไงเราก็เหาะข้ามทางนี้ ปลาเยอะมากทุกคนตรงนั้นจะมีต้นหว้าเห็นไหม ลูกใหญ่เท่าแบบนิ้วโป้งเลยกำลังดำเลยทุกคนจ๋า นะครับ ท่านลุงก็ตัดต้นไม้ไงเทศบาลมันชอบมาตัดมันตัดมะม่วงเบาไปเสียดายมากเลยออกลูกดกทุกปีมันตัดเฉยเลย อุ้ยระหว่างทางเห็นไหมได้ดูอะไรเยอะแยะมากมายสวยไหม ฝัก มะม่วงแอปเปิ้ล นะครับทุกคน คือใครจะซื้อบ้านหลังนั้นก็เชิญนะครับทุกคนเขาทำร้านอาหารหรูหรามากแล้วก็เป็นสวนเห็นไหมข้างในจะเป็นสวนมีสวนลิ้นจี่เห็นไหมครับสวนทุเรียนด้วยมั้งรู้สึก แต่เขาไม่ให้เรารีวิวเราผิดหวังมากเลยตอนนั้นแต่ผัวเขาคุยดีเลยนะโอเคฉันเลยโอเคแต่เมียนะฮะ เมียใจร้ายมากเราอุตส่าห์ไปใช่ไหมล่ะน่าเกลียดและเป็นไงล่ะวันนี้ ประกาศขายขึ้นมานะฮะคงหลายล้านอยู่นั้นน่ะ เมื่อกี้ คลิปที่แล้วมันหลุดไปมันเมมเต็มทุกคน มันตัดไปเองทุกคนครับ นะก็เล่าถึงว่าที่พักสงขลาเคยไปพักที่นัทนชาบูติกรีสอร์ท อุ้ยนกนั่นไงเดี๋ยวค่อยเล่าต่อดีกว่านกมันกำลังเอาลูกออกมันมา มันเป็นลูกเป็ดลูกเล็กๆๆตัวเหมือนเป็ดเลยลูกนกเป็ดน้ำลูกนกสวยอ่ะคือนกที่เราแบบหาดูยากแล้วก็มาเห็นลูกมันอีก2 ตัวก็ยิ่งตื่นตาตื่นใจ เดี๋ยวจะให้ดูแม่มันเนี่ยมันชอบออกมาหลังๆมันออกมาเดินหากิน เนี่ยทุกคนตรงนี้จะเป็นดงนก ว่ากระรอกอะทุกคน ตรงนี้จะเป็นต้นธูปไงเป็นวัชพืชแล้วก็จะมีดงรังนกกระจาบทองนกกวักอย่างเงี้ยมันก็มาวางไข่กันแล้วก็ธรรมชาติมาก นี้นก
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
นกทุกคนนี่
นี่
นกกระจาบไหน
เนี่ย
ได้เห็นนกสองแม่ลูกอ๋อนี่ไงเออใช่ใช่
มันนั่งเฉยๆดิมานั่ง
เดี๋ยวซูมก่อน นี่ทุกคน
นกอะไรวะเนี่ย
นกกระจาบทอง กระจาบทองมันไม่เหมือนนกกระจาบทั่วไป
ต้องมานั่งเฉย
ต้องนั่งเฉยๆ
ๆนาน แล้วกุ๊กกิ๊กนี่นะ อะไรนะจะทำรังนะ เข้าใจนะ จะทำรัง ทำปี
กระแสเวร กระแสวัฏฏะสงสารนี้ ทุกท่านทุกคน ต้องกลับมาหาความสงบ กลับมาหาสติสัมปชัญญะของเราให้มันสมบูรณ์ให้ได้ ใจของเรามันถึงจะเย็น เราวิ่งตามอารมณ์ วิ่งตามสิ่งภายนอกนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่จบไม่สิ้นเท่านั้น เราไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปปรุงแต่ง เราจะไปเปลี่ยนแปลงสุข เปลี่ยนแปลงทุกข์ มันเป็นสิ่งที่ไม่ มันอยู่ที่ใจของเราสงบ
ทุกท่านดูมะม่วงลูกนี้สิ
ความชอบมันก็ต้องเล่นงาน
โอ้ยทุกคนดูสิ โอ้ย ทุกคน มันจะร่วงแล้วอะ ทุกคน อันนี้คืออะไรเขาใส่โจเหรอ เขาเรียกว่าอะไรเหลืองดูสิ